สวัสดี เอฟ ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านทุกคนนะครับ ผมต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดวิวกด Text Review ทุกคลิปวิดีโอนะครับ ค่ำของวันนี้เป็นช่วงเวลาพักผ่อนของ เอ เอฟ ซี ที่เป็นเวลาที่แสนพิเศษนะครับที่ผมใช้ เอฟ ซี ชมเหรียญสำคัญ เข้มขลังและนิยมมากๆเหรียญนี้ซึ่งเป็นเหรียญขององค์บูรพาจารย์นะครับ ปราชญ์แห่งที่ราบสูงเทพเจ้าแห่งด่านขุนทดและเทพเจ้าแห่ง เมืองนครราชสีมานะครับนั่นคือเหรียญองค์หลวงพ่อคูณปริสุทธโธรุ่นญาณบารมีนะครับ เหรียญนี้นะครับซึ่งด้านหน้าผมขออนุญาตประคองขึ้นมาให้ชมนะครับประทับองค์หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับนั่งขัดสมาธิบนอาสนะเต็มองค์ นะครับและด้านล่างมีพศที่จัดสร้างปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ จารึกข้อความหลวงพ่อคูณนะครับมีโค้ดสำคัญอยู่ระหว่างชื่อกับฉายาท่านปริสุทธโธนะครับ อยู่ภายในซุ้มตามที่ เอฟ ซี เห็นเป็นเหรียญทรงหยดน้ำพลิกไปให้ชมด้านหลัง มีองค์ภริยาครุฑกลางปีกนะครับด้านบนมีพระมหาพิชัยมงกุฎนะครับ และจารึกข้อความรุ่นญาณบารมีสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระองค์พระมหากษัตริย์นะครับซึ่งตราที่นะครับ เอฟ ซี เห็นอยู่นี้เป็นตรา ของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระองค์พระมหากษัตริย์นะครับรุ่นญาณบารมีเหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญที่มีความคมชัดเข้มขลัง และก็นิยมมากๆเหรียญรุ่นนี้นะครับ เอฟ ซี สังเกตดูผิวเหรียญนะครับบางจุดเป็นผิวลุ้งนะครับสวยมากๆซึ่งเป็นคนละเหรียญกับที่ผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านั้นนะครับเหรียญในรายการนี้ผมมีอยู่นะครับที่ช่องของเราประมาณ สามถึงสี่ เหรียญนะครับและเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญอีกเหรียญหนึ่งที่เป็นเหรียญสวยคมชัดเข้มขลังมากๆนะครับ ผมให้ชมด้านหลังอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งเป็นโฟกัสสำคัญอีกหนึ่งจุด ก็คือองค์ภริยาครุฑ นะครับ กลางปีกรับพระมหาพิชัยมงกุฎนะครับที่ครอบอยู่นะครับ และจารึกข้อความรุ่นญาณบารมีสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระองค์พระมหากษัตริย์นะครับสุดนิยมและเข้มขลังมากๆนะครับ